หรือคลิปที่ 3 ผมไม่รู้อะนะตอนนี้ยังไม่ได้ลงคลิปอะนะให้ตัวผมในอนาคตลงคลิปไปแล้วกัน ซึ่งตอนเนี้ย ทำไมผมต้องถ่าย อีก take หนึ่งเพราะเนื่องจากว่า มันจะยาวเกินไปผมขี้เกียจตัดเยอะ แม่ง take 2อะ รู้ไหมคุณผู้ชมว่าอัดไปกี่นาทีอัดไป47นาทีนะ มันจะมีทางอยู่ ถ้าจะโอเคจาก take เมื่อกี้ผมกำลังหาทางไปนี่ ไปเอาชิปอยู่ไอ้เกมแบบนี้ผมความจำดีไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้อันนี้ไง นี่ ผมจะไปเอาชิป แล้วต้องสู้กับบอสอีกแกผมไปได้ ตัดช็อตโง่ๆหรือตัดช็อตสำคัญไปหลายช็อตอะโอเค Shadow Freddy ตายซะไอ้โง่ Shadow Freddy ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะไม่ได้เก่งเลยแหละ แต่ถ้าโกงสุดของ Shadow Freddy ก็คือ ESC Key Unscrew ESC Key แล้วก็ Water Horse ถ้าเอาไว้ทำแบบเป็นท่าปิดจบอะ ท่าปิดจบที่ผมบอกเลยก็คือแบบ one shot เลยเป็นท่า one shot เอ้ยลืมไปดูลืมไปเลยผมได้พับเพจไว้เลยดีกว่า Unscrew เป็นท่า one shot อะ Pizza Ball 2 Mystery Box ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นไม่ได้ดีเท่าชาว Shadow Freddy เลย พอเพจแค่นี้แหละไป เราไปสู้บอสตัวนั้นดีกว่า ไปเอาชิป มึงอีกแล้วเหรอ มึงแม่งโผล่บ่อยจังวะ ฮอตชีเลย Ice Beam รูมอ่ะ ผู้ชมดูเลือดที่มันไหลนั่นดิ แป๊บๆเลือดมันเหลือแค่นั้นแล้วนี่แหละความโหดของทีมผมฮันติ้งเราแช่แข็งบอสได้บอกว่า ไม่ได้ โอ้ยแม่ง Withered Bonnie มึงยิงทีเดียวมึงยิงเราเลเซอร์จะตาพันพันซอกพันล้อพันกว่าเลยเหรอวะ โอ้โห แม่งโหดว่ะ รู้สึกว่าไอชิปเนี่ยจะไม่ทำงานดีเท่าไหร่นะไอชิปแบบ ไอจริงๆโอกาสเจอ character ใหม่เนี่ยถือว่า โคตรน้อยอ่ะ โอกาสเจอ character ใหม่แบบน้อยจัดเลยใส่ชิปไปเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย มาเราจะได้เฟเดนฟูรี่ คอสมาก็เหมือนกับพิซซ่าฟูรี่แต่ มันจะเป็นเฟเดน ถ้าคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเฟเดนเป็นเฟเดนนะเฟเดนก็ ไอตัวเฟรดดี้ตัวเล็กๆนั่นแหละที่แบบวิ่งเข้ามา ผมจะไม่ใส่คู่กับ พิซซ่านะเพราะมันจะทำให้ผมมองไม่เห็นจอแน่เลยแล้วมันจะมีเสียงรบกวนเยอะ นี่ไงขอดูเฟรเดนหน่อย นี่ไงเฟรเดนมาละนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฟรเดนเฟรเดน อย่างน้อยมันก็เล็กกว่าพิซซ่านะ ทำให้มองง่ายขึ้นไปหน่อย damage ก็แรงนะรู้สึกว่าจะแรงกว่าพวก แรงกว่าพิซซ่านั่นอีกอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ รูปนี้เหรอ อ๋อใช่ด้วยกู <laughs> เมื่อกี้เกือบจะกดออกแล้ว แต่เดี๋ยวกูจะไปเก็บตรงไหนอะ ลืม ผมลืมว่า อันกู ตายง่ายเหรอวะ พอมันไม่ใช่โฟร์บอลแบบ พอมันไอ้พวกตัวบักพวกนี้มันไม่ใช่โฟร์บอลก็ถือว่าง่ายไปเลย กูจะไปเก็บตรงไหนวะเก็บนี่เหรอไม่ใช่ ตรงไหนวะ แล้วอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะ ตรงนั้นน่ะ โอ้ย เมื่อกี้คุณผู้ชมเป็นท่าเมื่อกี้ป่ะท่านั้นเป็นท่าแรงท่าแรงมากเลย มันเป็นท่าที่แบบโคตรแรงอ่ะเป็นท่าของบอส ตัวไหนเป็นท่าของบอสตัวนี้ครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูไม่ใช่ไปกูเลย มันอยู่ข้างล่างบอสตัวนั้นอยู่ข้างล่าง มันเป็นท่าของบอสตัวผู้นะบอสตัวเนี้ยมันจะเป็นบอสที่แบบท้าแบบช่วง ท้ายเกมเลย และตอนนี้เราต้องไปไหน ถ้าจะไม่ผิดตรงนี้มันเคยมีอู้ช่างแม่งละ หนีได้ดีกว่า ถ้าจะไม่ผิดตรงนี้มันจะมีกล่องแดงอยู่ นี่ไง มันคืออะไร Mimic Mimic เหรอ Mimic เฮ้ย Final Fantasy Secret of Mimic เปล่าวะเออไม่ใช่หรอกไม่ใช่ Mimic ที่มันน่าจะหมายถึงก็ ถ้าจะไม่ผิดไปคืออะไรวะ อันนี้ไม่รู้ต้องดูเอง อันนี้จำไม่ได้จริง ไหนดูดิ Mimic คืออะไรมา อ๋อ ความสามารถของ Mimic ก็คือมันจะก๊อปปี้ท่าเราใช้ท่านี้แล้วมันจะก๊อปปี้ท่าเราแล้วมันจะเอา แล้วมันจะไอ้นี่โจมตีรอบสองรอบก็คือมันจะโจมตีสองรอบนะ แล้วกดท่าไหนไปแล้วอ่ะ Mimic ก็จะก๊อปท่าแล้วมาแล้วก็จะโจมตีกลับไปอีกรอบหนึ่ง อย่างเช่นถ้าเกิดผมกด unscrew แล้วมันพลาดขึ้นมาผม Mimic ก็จะช่วยแบบกด unscrew อีกรอบหนึ่งอะแล้วก็จะโอ้โหแล้วก็แม่งก็พลาดสองรอบเลยไอ้สัตว์ กูจะพูดเท่ๆเลยว่าแม่ง กำลังจะพูดเท่ๆเลยว่าแบบ ถ้าเกิดผมใช้ unscrew รอบนี้ไม่ติดอีกรอบก็จะมีโอกาสติดมากขึ้นแต่แม่งไม่ติดสองรอบเลย ไปก็ดีกว่า มาเอ้ยทีพอไม่มีเอ้ย ทีพอไม่มีชิปปุ๊บไหมทีพอไม่มีชิปโอกาสเจอตัวละครใหม่อ่ะแบบง่ายขึ้นเยอะเลย ไหนบอกว่าเป็นชิปที่แบบ จะมีโอกาสเจอตัวละครใหม่ๆเพิ่มขึ้นวะแต่พอกูถอดชิปไปแม่งกูเจอเลย ปาร์ตี้ Nightmare Nightmare Chica มี Bad Pizza กับไอ้นี่ท่าอะไรดี เอาแทนใครดีอันนี้มือแล้วกัน ทีนี้แล้วก็มีทีม Nightmare เกือบครบแล้วเนี่ย ไปกันเถอะ ทีม Nightmare Lady Day เราใส่ Lady Day สองรอบ ไปสองรอบ Bad Pizza เป็นพิซซ่าขนาดใหญ่ติดพิษด้วยและ damage แรง Lady Day แล้วตายง่ายเด้อลืมไปเลย Nightmare Chica วิวมันไม่ได้สูงเท่าไอ้พวกนี้ด้วย แต่ข้อเสียของไอ้ Mimic นี่ก็คือแบบ มันจะทำให้เราเสียเวลาในการใช้ท่าต่อไปยาก แต่มันจะทำให้เราเสียเวลาในการใช้ท่าต่อไป ไป โอเค กูจะไปไหนต่อดีเนี่ย โอเค ก็มันก็ตั้งนานแล้วกูเพิ่งมาสำรวจตอนเนี้ย มันมีบอสอยู่ข้างล่าง ไม้พวกหินโง่ ตอนนี้กูเก่งแล้ว กู comeback เว้ย เรียบร้อยชนะอย่างง่ายดาย กูกลับมา comeback ละ โอ้บอสกระจอกเอ้ยดูดิดูเลือดมาดิ ดูเลือดมาดิคุณผู้ชม กัดทีเดียวแม่งก็ตายแล้ว รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นเยอะเลย แต่1,500เลยโอ้โหบอสไม่ให้เวลจะเจอ บาเก็บชิปเป็น speed เพิ่ม speed มึงเพิ่มแค่นี้เหรอ แป๊บมันจะมีทาง รู้สึกทางนี้มันจะทางใหญ่เราไปตรงนั้นตรงไปเลยก็ได้แต่ไหนเราต้องตรงไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้ เฮ้ยไม่ใช่ อ้าวเราผ่านครบไปแล้ว ก็ไปด่านสามกัน ด่านสามไม่มีตีอยู่ ตรงไปเลี้ยวนี่แล้วเราก็จะเจอตรงนั้นมีชิปอยู่ โอ้ยพวกกระจอกเอ้ย แต่รู้สึก Mimic แม่งตามไม่ทันว่ะ พอแบบท่ามันโผล่ท่าแบบพวกตัวละครที่โผล่มาเร็ว Mimic เราจะก๊อปปี้แล้วโจมตีกันไปไม่ทันว่ะ ไอ้บอสกระจอกนี่เกลวะ ใช้ท่า ก็ต้องใช้ท่ากระจอกกระจอกสู้แล้วกันนะ เดี๋ยวท่าเดียวเลยนะเว้ย ใช้แค่ท่าเดียวเลยนะ มาดิใช้ท่าเดียวนะไม่ได้หมายถึงโจมตีสองรอบ ง่ายจังวะ gift box เอ้ย ดีดีดีของดี เอา gift box มา gift box ก็คือแบบการตาย รู้จัก Totem of Undying ใน Minecraft ไหมอารมณ์ประมาณนั้นแหละ เชียร์นัดเล็กๆ <laughs> นัดเล็กๆก็ตายแล้ว ตรงไหนอีกวะที่มันจะมี เราเหลือตรงไหนอีกนอกจากตรงเนี้ย งั้นเราไปตัวนี้ดีกว่า เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ Water Hose อ้าวเลือดแม่งไม่ได้ต่ำกว่า 30% ป่ะ Lady Day เลยแล้วกัน อันตี้ เอาอันโก แม่งง่ายวะ พอแบบมีพวก Nightmare เกือบครบแล้วแม่งง่ายขึ้นเยอะเลยนี่คือ gift box นะ เจอตัวละครใหม่ของ Nightmare โอ้ย Springtrap
I always come back.
I'm back เชียร์พี่ชายจะกลับมาเสมอ งั้นกูไม่กลับ กูจะให้มึงกลับมาเป็นพวกกูรู เชียร์ I always come back เหรอ กูจะให้มึงกลับมา come back เลย มาอยู่ในทีมกูซะ เออ ถ้าจะไม่ผิดว่ะ Dead by Daylight มีการ collab คู่กับ Springtrap แล้วดีกว่า แต่ไม่มีตังค์ซื้อ Dead by หรอกนะ ไบ2 Spring Rock Lady Day ไปเป็น Lady Day 1อะแต่ นี่ก็น่าสนใจแต่เอานี่ไปสับ เปลี่ยนเลยไปเลย เอาทีมแบบนี้แหละ <laughs> สปริงแท็บต้องมาอยู่ในนำทีมแล้วเว้ย เพราะเขาคือคนที่จะกลับมาเสมอ เฟรดแบร์ เอากาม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 กูไม่สนอะไรหรอก กูไม่สนที่มึงจะพูดหรอกเว้ย Endo Plus Endo ตัวนี้จะเป็นตัว Endo ของ Plus Tab Plus Tab ก็ตัวละครที่คล้ายกับ Spring Trap นั่นแหละเดี๋ยวขึ้นรูปโชว์อีกทีเดี๋ยวขึ้นรูปโชว์และนี่คือบอสเลยเนี่ย Spring Lock เลย โอ้ย500เลยเหรอ โอ้1,000สมแล้วที่เป็นอ้าวเดี๋ยว กูเปิดใช้กิฟแม่งมาตีทีเดียวกิฟบล็อกกู <laughs> กิฟบล็อกกูหายไปอันนึงเลย เอาไปสอง แต่ไม่ต้องห่วงว่าเรามีกิฟบล็อก เอาไปสองนะ กิฟบล็อกเราหายไปกันละแต่ไม่ต้องห่วงเราชนะละใช้สปริงล็อกเลย เฮ้ยแล้วดูสปริงล็อกดิ มันแค่เอาหน้ากากสปริงล็อกมาใส่นะฮะมันก็แม่งก็ล็อกแล้ววะ ไม่ใช่ว่าต้องใส่ทั้งตัวแบบไอเวแบบไอนี่อ่ะไอเวเนี่ย มาได้ชีพไปละ ดีเจน ดีเจนคืออะไร Body Regenerate Life ไม่เอาเดี๋ยว ถ้าจะบินเราเข้าไปในนี้ได้ แต่มันจะเข้าไปได้แค่อันหนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้เหรอ นี่เหรอ ไม่ใช่ สปริงล็อก นี่ไงมึงโดนสปริงล็อกเลย คน แล้วก็อะไรดีไบค์แล้วกัน แม่ง damage โคตรเยอะแต่ยังไม่ตาย ไอ้จะอืดไปไหนวะ เฮ้ยตายดิว่าตายดิ ตายด้วยที ขอตัวใหม่ละ ใหม่ หนีก็เดือ โอ้หนีไม่ติดว่ะ ต้องสู้แล้ว อาสกูเลยแล้วกันนะจบๆเลยอ้าวไม่ติด เราสองก็น่าจะติดแหละ แม่งไม่ติดเหมือนกันเลย สปริงล็อก เจ้าท่าสโนบอลแม่งแรงจังวะ โอ้โห อาสกูเริ่มไม่ติดละ แล้วรู้สึกว่ากิฟบ็อกกูหายไปละ แล้วไงต่อจำไม่ได้แล้วต้องทำไงต่อ ต้องเข้านี่อ่ะถ้าจะไม่ผิดต้องเข้าให้ได้อะ แต่มันเข้าไม่ได้อ่ะ หรือเข้าดีวะ ฮะ เฮ้ยมันเข้าไม่ได้จริงๆนะคุณผู้ชม เฮ้ยปกติมันต้องเข้าตรงนั้นได้นะแต่ทำไมรอบนี้มันเข้าไม่ได้สงสัยเป็นบั๊ก และไม่มาบั๊กตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวผม โอเคผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปที่ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม FNAF World ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแต่ถ้าเกิดผมแก้บั๊กได้เดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายคลิปต่อเลยแล้วกันนะ ลาก่อนนะครับ